เป็นภาพบรรยากาศของแรงงานลาวนะพี่น้องที่เดินเข้ามาจากด่านหนองคายนะ เวียงจันทน์หนองคายนะพี่น้องเนาะก็จะเป็นการทำบัตรเนาะที่ถูกต้องตามกฎหมายนะที่เข้ามาทดแทนแรงงานกัมพูชานะพี่น้องที่ประยัดได้เห็นแล้วก็ สุดยอดนะพี่น้องนี่แหละพี่น้องคือคนลาวเนาะมีน้ำใจต่อกันนะกับคนไทยไทยลาวพี่น้องกันนะพี่น้องเนาะซึ่งว่าแตกต่างจากกัมพูชาเนาะที่หนีงานเนาะหนีอาชีพที่แบบว่าได้เงินเยอะนะจากการทำงานในประเทศไทยถือว่า ประเทศไทยเปิด บ่อขุมทรัพย์นะบ่จะว่าตรงเลยเปิดบ่อขุมทรัพย์ให้ทางฝั่งสปปลาวนะพี่น้องนี่แรงงานกับแรงงานลาวนะที่หลั่งไหลกันเข้ามานะพี่น้อง ที่บอกว่าถามว่าจะมาเสียบแรงงานเขมรไหมบอกว่าเสียบเลยก็ว่าได้เนาะคุณกลับไปแล้วพวกผมเข้ามานะเพราะว่ากิจการของคนไทยก็ต้องเดินต่อไปคุณไม่เห็นเนาะคุณไม่เห็นใจ นายจ้างไทยเนาะคนลาวก็พร้อมที่จะเข้ามาทดแทนนะเข้ามาเสียบนะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องที่คนลาวเนาะกับคนไทยนะพี่น้องช่วยเหลือกันนะซึ่งว่าตอนนี้ เราก็พยายามตามหาเนาะคนที่ยังไม่มีงานทำอยู่ทางฝั่งสปปลาวเนาะเพื่อมา ทำงานในประเทศไทยเนาะพี่น้องบ่าวยอดก็เก็บภาพบรรยากาศรายวันนะพี่น้องนี่คือวันนี้เลยนะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวยอดอัดคลิปอยู่วันที่สิบเอ็ดนะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะที่บอกได้เลยว่าเป็นความอบอุ่นระหว่างไทยลาวนะที่จะมาเสียบเลยก็ว่าได้นะพี่น้องมาแทนแรงงานกัมพูชานะพี่น้อง แน่นอนแหละแรงงานลาวอาจจะไม่ได้เยอะเนาะแต่ก็ พร้อมที่จะช่วยเหลือนะพี่น้องพร้อมที่จะเข้ามาหาตังในประเทศไทยนี่แหละคือประเทศไทยเปิดไฟเขียวแล้ว คนลาวทุกคนนะคนลาวทุกคนพร้อมเลยก็เหมือนกลุ่มแรงงานลาวเนาะที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะพี่น้องเนาะ เหมือน แรงงานลาวที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายนะนี่คือเป็นภาพบรรยากาศที่คนลาวหลั่งไหลกันเข้ามานะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีงานเนาะก็ติดต่อไปทางกรมแรงงานได้เนาะหรือว่างานตาม โซเชียลเนาะหรือว่ามีญาติพี่น้องเนาะถ้าหากว่าบ่าวยอดเองมีพี่น้องบ่าวยอดก็จะประกาศนะประกาศ หางานนะพี่น้องหรือว่าผู้ใดมีงานก็ ไอ คอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์ก็ได้นะพี่น้องเนาะนี่เป็นภาพบรรยากาศที่หลั่งไหลกันเข้ามาหลายร้อยชีวิตนะพี่น้องถือว่า วันละหลายร้อยชีวิตจริงๆที่คนลาวเข้ามา ถามว่าแรงงานกัมพูชาหนักใจไหมที่เห็นคนลาวเนาะเข้ามาเสียบหนักใจบอเนาะอย่าร้องไห้ก็แล้วกันเนาะกลับบ้านไปแล้วอย่าร้องไห้นะนี่คือเป็นภาพบรรยากาศที่ บ่าวยอดบอกได้เลยว่านี่แหละไทยลาวเป็นพี่น้องกันจริงๆนะพี่น้องกันเข้ามานอนหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะแยะมากมายพี่น้องซึ่งว่า คนที่เข้ามาก็พร้อมที่จะเข้ามาทำงานเลยนะพี่น้องไม่ใช่มาท่องเที่ยวนะคือทำงานก็ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่ามีไอ้ป้ายนะพี่น้องเนาะป้ายคล้องคอนะก็คือเป็นเบอร์คิวนะที่ไปรับบัตร เอ็ม โอ ยู พี่น้องหลั่งไหลกันเข้ามานะนี่เป็นภาพบรรยากาศที่บ่าวยอดเห็นแล้วหน้า อันนั้นหน้าสมสมน้ำหน้ากัมพูชาเนาะเขมรที่ ทิ้งโอกาสดีๆนะทิ้งโอกาสดีๆไว้ให้แรงงานลาวเนาะเป็นบ่อเนาะถือว่าเป็นบ่อเงินบ่อคำของคนลาวเลยที่ว่าคนไทยให้โอกาสเปิดประตูเนาะประตูแห่งความ ที่คนลาวจะฝากอนาคตไว้กับประเทศไทยนะพี่น้องหลั่งไหลกันเข้ามาเนาะพี่น้องหลั่งไหลกันเข้ามานี่คือภาพบรรยากาศจริงนะพี่น้องไม่ใช่ภาพ เอ ไอ เนาะเป็นคนลาวจริงๆที่เดินทางเข้ามาจากทางฝั่งสปป.ลาวเนาะเพื่อจะมาทำงานในประเทศไทยเนาะแยกย้ายกันอยู่เนาะบางคนอยู่กรุงเทพบางคนอยู่ปทุมเนาะบางคนอยู่ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือเนาะมีหมดนะพี่น้องที่หลั่งไหลกันเข้ามาเนาะ ซึ่งว่าบ่าวยอดเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่เป็นคนลาวนะพี่น้องเนาะบ่าวยอดก็อยาก ประกาศข่าวเนาะว่าแรงงานในประเทศไทยนะก็ มีบางส่วนที่ขาดนะพี่น้องอยากให้คนลาวเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยมากๆเนาะ ในทางที่ดีก็อยากให้มี ไอการทำบัตรเนาะให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อจะ ได้อยู่แบบยาวๆนะพี่น้องนี่เป็นภาพบรรยากาศพี่น้องนี่แหละคือคนลาวนะพี่น้องเนาะคนไทยคนลาวไม่ทิ้งกันจริงๆเป็นภาพบรรยากาศที่ บ่าวยอดบอกเลยว่า หาดู ได้แบบว่าไม่ยากนะสำหรับคนลาวกับคนไทยแต่ว่าสำหรับ ประเทศอื่นกัมพูชานี่มีแต่หลั่งไหลกลับนะส่วน ทางฝั่งลาวนี่พี่น้อง หลั่งไหลกันเข้ามาเนาะเพราะว่าประเทศไทยเป็นบ่อเงินบ่อทองที่เราจะขุดเนาะที่เราจะเจาะ ขุดเจาะยังไงก็ไม่หมดพี่น้องเพราะว่าเศรษฐกิจไทยดีเนาะเพราะว่า แต่ละวันขายสมมติว่าเป็นร้านอาหารก็ขายสินค้าได้ตลอดเนาะเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เศรษฐกิจดีเนาะทำมาหากินเนาะคือคนลาวก็มาฝากความหวังไว้กับผืนแผ่นดินไทยนะพี่น้องบ่าวยอดก็ขอขอบคุณเนาะแทนแรงงานลาวหลายๆคนที่มีโอกาสได้เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยอยากให้ทุกคนรู้ว่าประเทศไทยมีบุญคุณนะถ้าคุณกลับไปแล้วคุณอยากมากลับมายากนะเพราะว่าเป็น สิ่งที่นายจ้างไทยเขาก็ไม่รับเนาะเพราะว่าคุณตอนที่มี เหตุไม่สงบเนาะคุณก็เลือกที่จะทิ้งนายจ้างไปทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวกับพลเรือนไม่ได้เกี่ยวเนาะ แต่คุณที่จะเลือกกลับเนาะแต่ว่าพอถ้าคุณอยากกลับมาก็คือจะกลับมาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้คืออย่างที่ได้เห็นในคลิปเนาะได้เห็นในภาพก็คือเป็นภาพบรรยากาศของแรงงานลาวที่เข้ามาเยอะมากพี่น้องที่เป็นส่วนหนึ่งนะที่ จะเข้ามาทดแทนแรงงานกัมพูชาอะไรพี่น้องเนาะถือว่าถ้าหากพวกคุณว่าโอ้ยพวกผมมาเสียบแน่นอนแหละทุกคนมีสิ่งดีๆทุกคนก็จะเลือกเนาะแต่คุณเลือกที่จะทิ้งมันเองถ้าคุณบอกว่า คนลาวมาเสียบก็แน่นอนเนาะพี่น้องถ้านายจ้างไทยไม่ไม่จ้างเราก็ไม่สามารถทำงานได้เนาะนี่คือสิ่งที่มันจะเป็นในวัฏจักรเนาะของการทำมาหากินนะคุณออกไปคนใหม่เข้ามาแต่ในนั้นไม่ใช่คนเขมรนะแต่เป็นคนลาวคนเขมรนี่คือเขาไม่รับเลยนะคนที่จะเข้ามาคือเข้ามาไม่ได้นะถ้าไม่ลักลอบเข้ามาก็คือเข้ามาไม่ได้เพราะว่าเขายังปิดอยู่แต่กลับคุณกลับไปเลยกลับไปได้เขาไม่ได้กีดกั้นนี่แหละพี่น้องเนาะถ้าหากว่าสิ่งที่คนไทยต้องการเนาะอย่างอย่างเช่นคนลาวมาทำงานเยอะมากเนาะมาทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีอยู่มีกินเนาะแน่นอนว่าคนไทยเพิ่นก็ยินดีเนาะส่งเสริมคนลาวที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายนะพี่น้องเนาะเป็นภาพบรรยากาศที่บ่าวยอดได้เห็นแล้วก็สุดยอดนะพี่น้องเนาะสุดยอดที่มีสิ่งดีๆนะสิ่งดีๆเหล่านี้พี่น้องเกิดขึ้นเนาะครับสำหรับประเทศไทยลาวนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวยอดกสิกรและพี่และน้องไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ